สวัสดีค่ะ หมอลักษณ์สื่อจิตสัมพันธ์นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหัวข้อ เจ้าชู้เป็นเหตุให้ต้องตายนะคะสำหรับคุณผู้ชายนะคะเล่าไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ เรื่องมีอยู่ว่า สามีเนี่ยนอกใจภรรยานะคะ ภรรยาก็ไปปรึกษากับสำนักร่างทรงหมอผีนะคะ แล้วเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนทำของให้สามีคุณหลงรักติดถึงขนาดจะย้ายสำมะโนครัวไปอยู่ด้วย ผู้หญิงเนี่ยเขาก็เลยปรึกษากับหมอคนนั้นนะคะ ว่าให้ช่วยทำให้สามีเขาเนี่ยกลับมาอยู่กับเขาเหมือนเดิม เขาก็เลยใช้วิชามนต์ดำนะคะ ใช้หุ่นตุ๊กตาผูกกันนะคะทำให้ผู้ชายเนี่ยหลงรักเขาแล้วก็ทำของใส่ผู้หญิงคนนั้นน่ะให้ตาย เมียน้อยเขาก็เลยตายนะคะ แล้วเขาก็ได้ผัวกลับมาสมใจนะคะ ทีนี้คุณไสยมนต์ดำอ่ะมันมีเรื่องของการใช้ผีนะคะ พอกลับมาเนี่ยสามีเขาก็รักเขามากติดตามติดคอยดูแลเอาใจใส่เขาเนี่ยเป็นปีเลย แต่ว่าร่างกายของผู้ชายคนนั้นน่ะซูบผอม แล้วก็เหมือนกับว่าคือช็อกตายไปอะค่ะ ไม่นาน แล้วก็เหมือนกับว่าไอ้ตุ๊กตาตัวนั้นน่ะเขาก็เอาไปฝังในบริเวณบ้านเขาเนี่ยแหละ แล้วทีนี้พอเขาตายไปนะ จิตวิญญาณของผู้ชายอ่ะก็ไปอยู่ในแถวๆนั้นน่ะที่บ้านเขาที่เขาฝังตุ๊กตาไว้ ตอนกลางคืนตกดึกผู้ชายคนนั้นน่ะเขาก็มาหาผู้หญิง แต่ไม่ใช่ผู้ชายนะ เป็นผีที่มาเอาสามีเขาไป ก็คือมีการทำเสน่ห์คุณไสยมนต์ดำผีน้ำมันพรายพวกเนี้ยมาเอาชีวิตผัวเขาไป เสร็จแล้วเขาจะมาเอาชีวิตคนนี้อีก ผู้หญิงคนนี้อีก ให้ไปอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย เพราะว่าไอ้ผีพรายเนี่ยมันได้รับความทุกข์ทรมาน เพราะว่าถูกกักขัง เขาก็เลยจะเอาคืนทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงด้วย น่ากลัวมากเลยนะ ผู้หญิงคนนี้นอนก็ขวัญผวา แล้วก็จะมีเสียงว่า มึงทำกูทำไม มึงทำกูทำไม อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เป็นเรื่องที่ว่าผู้ชายคนนั้นน่ะเขายังไม่ตายทีเดียว แต่ว่าเหมือนกับว่าเขาหมดสติหมดลมหายใจไปแบบ แล้วสมองตาย ถ้าเกิดว่าฟื้นคืนมาเนี่ย ก็ไม่สามารถจะใช้ชีวิตได้เป็นปกติ อาจจะเป็นเจ้าชายนิทราอะไรอย่างนี้ก็ได้ เขาก็เลยเหมือนกับว่าฉีดมอร์ฟีนให้หลับแล้วก็ตายไป ทำให้เขาเนี่ยเหมือนกับว่าได้รับสารมอร์ฟีนสารเสพติดเนี่ยทำให้หลงตายนะคะทำให้จิตวิญญาณเนี่ยเหมือนกับว่า อยู่ในแดนคนเป็นคนตายแล้วก็ไม่มีกำลังของบุญเนี่ย คือไม่สามารถรับบุญได้ด้วยซ้ำคือได้บุญเนี่ยก็ต้องมีครูบาอาจารย์หรือพระอาจารย์เกจิเนี่ยส่งกำลังให้ถึงได้แต่ถ้าทำบุญตักบาตรกรวดน้ำให้ธรรมดาเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงได้แต่ถ้ามีการทำสังฆทาน หรือว่าบังสุกุลเนี่ยเขาสามารถรับบุญได้แล้วก็ปรับภพภูมิได้ฉะนั้นเรื่องการหลงตายหรือว่าการฉีดมอร์ฟีนให้ตายเนี่ยจะทำให้จิตดวงสุดท้ายเนี่ย ไม่ได้ไปสู่สุคติเขาเรียกว่าหลงตายนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอุทาหรณ์ให้สำหรับผู้ที่เป็นพวกผู้ชายเจ้าชู้ทั้งหลายนะคะคุณจะเจอวิบากแบบนี้ ก็เป็นไปได้นะ